สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาลองทดสอบ การวัดโวลต์วัดแอมป์ของตู้เชื่อมโมที่เรา โมไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลองทดสอบกับแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบห้า แอมป์นะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จอยู่ที่กระแสประมาณ สี่จุดสอง แอมป์นะครับ หน้าจอโชว์อยู่ที่ สี่จุดสอง แอมป์ โวลต์อยู่ที่ สิบห้าจุดสอง โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดู ความแม่นยำของการวัดโวลต์แอมป์นะครับ ตอนนี้หน้าจอโชว์อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสาม แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ หน้าจอ clamp นะครับ หน้าจอ clamp ก็จะโชว์อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่ ก็คลาดเคลื่อนอยู่นิดหน่อยนะครับ สี่จุดสาม นะครับ สี่จุดสอง สี่จุดสาม สี่จุดสี่ นะครับ ประมาณนี้แล้วก็หน้าจอของ clamp meter ก็โชว์อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับ มีความแม่นยำ ความคลาดเคลื่อนอยู่ เล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สี่จุดสี่ หน้าจอตัวนี้ก็จะโชว์อยู่ในช่วง สี่จุดสาม สี่จุดสอง สี่จุดสาม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทดสอบให้ดูถึงความแม่นยำของหน้าจอนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดสี่ สี่จุดสาม นะครับ โอเคครับ นี่คือการทดสอบความแม่นยำของหน้าจอที่ เราโมจากตู้เชื่อมเรา เรียบร้อยนะครับ ก็ลอง ทดสอบดูให้เห็นนะครับว่าความแม่นยำเป็นยังไงบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ